คืออยู่ คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวน้อยลอยกินครับพี่น้องมือนี้มากับเมนูแบบ แดงเดือดเป็น ลาบ
ลาบหมู
ลาบหมูครับพี่น้องเอาบ่ต้องเว้าลายยาห่างครับก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยลอยกินแล้วก็
น้องเนยด้วยนะคะ
น้องเนยหน่วยนะครับ <laughs> ที่มาคอยให้กำลังใจและก็ การติดตามครับพี่น้องหิวแห้งแล้ว เมืองข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ขาดเจียว เอ้าหิวแห้งพี่น้อง ใช่ป่ะ รสชาตินี่ก็ บ่แม่นดิบเลยครับพี่น้องนี่สุกสุกทุกอย่าง บ่ได้ดิบเนาะ อืม เนื้อรวน รวนให้สุก ตัวที่เป็น ตัวที่เป็นสีๆนี่ก็ ผ้าน้ำห่อน เดือดๆ มาแบบฝ่าว ทำไมนะ ซื้อของเก่าวะ มันมา
ใช่
คืออยู่ คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม เบิดบ่ล่ะ แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บอยู่
แต่ว่าขาดเผ็ดจักหน่อยเนาะ แล้วคือย่างเขาถ่ายรถบัสคือหายไปเลย เอานี่ก็เหนียวจังหน่อย บ่เป็นเหนียวจังหน่อยเลยพี่น้องเลย
เนื้อแห้ง
อู้ เอาคำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องครับผม อืม บ่ได้กินเฮิงเลยครับ เมนูนี้ แบบคำใหญ่ๆ
บ่เอาอยู่ไหม
อืม อืม เมนู หมูห้าดาว ได้บ่ แซ่บเลยพี่น้อง ใส่ กับกระเทียมดองเข้าไป สังเกต <laughs> สังเกตเบิ่งเนาะ น้ำ ที่พาน้ำร้อนแล้ว ออกสีคล้ำๆ เสียไปใส่ละคน โอ้หนังเสียน้ำ อืม หนังนี่แบบกรึบๆเลย สำหรับคนที่ แขวดีๆเนาะ ที่แซ่บเลยเป็นออกแบบกรึบๆเลย เนาะ เมนู ลาบหมูน้ำตก ผมเนยนี่กินแต่เนื้อ เนื้อนี่ล้วน ล้วนให้สุก ลาบ แต่ว่าบ่มี วิธีลาบให้พี่น้องมึงเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้า แต่ว่าสิได้หาเนื้อ สดๆแบบนี้ มาเห็นพี่น้องเบิ่งกันยากครับ จักแล้วรถยัง รถยังมา
มันแตก
รถดูด อืม รถดูดฝุ่น รถทำความสะอาดเนาะ โอ้ ไปเร็วมาเร็วพี่น้อง สำหรับพิมพ์นี้ เป็นเมนูโคตรแซ่บ ผัดใส่ ผัดใส่พริกแห้ง อืม แต่ว่าก็นัวเนาะ เป็นนัวๆหน่อย หนัง <laughs> กัดแขวเจ้าของ กัดปากเจ้าของ ตัวนี้เป็นหนังพี่น้องแต่ว่าหนังนี่ก็สิ หยาบไปหน่อย
มันเป็นมันมันออกมันมัน
มัน มันมันเฮ็ดคล้ายๆกับมัน เป็ดห้าดาว ใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดอง กระเทียมดองไปแล้ว หัวหอม น้ำปรุงนี่ครับ พาน้ำร้อนๆ ยังลาบเป็ดห้าดาวแหละ รสชาติคล้ายๆกันปะ คล้ายๆแต่ว่ามันเป็นเนื้อหมู หมูเนี่ยคือผัดให้สุกแล้ว
บ่ใส่บักนาวนํบ่
ใส่พร้อม เพื่อมันจะได้ตัดเลี่ยน จะเอาแบบขม มันจะมีแบบ เผ็ดเปรี้ยวหวานกับแบบขมถ้าแบบขมนี่ต้องเป็นลาบ อู้
แซ่บ
เนาะ เบิดไปโพดเหลือแต่หนัง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นเมนู ลาบ ก็คือว่าเมนูอย่างเป็นเมนูที่เห็นเพื่อนเห็ด อยู่ในคลิปเนาะครับที่เพื่อนเห็ดในเลือดแบบแคน แบบตักสดแต่ว่าพอผมมาเห็นแล้วมัน บ่เป็นคือเพื่อนครับก็เลยได้ มาเป็นเมนูแบบ จังไดล่ะ
ลาบหมู
มันเป็นลาบหมูไปเลยซะเป็นลาบหมูน้ำตกไปเลยครับพี่น้องมันบ่คือเพื่อนเห็ดที่ว่าเป็น
ลาบหมูน้ำตก
หยังกว่า
เลือดแปลง
อ่าเลือดแปลงครับตอนแรกว่าสิเลือดแปลงคือเพิ่นแต่ว่ามันบ่เป็นครับก็เลยได้ กินแบบนี้ แต่กระแสคือเก่าเนาะ
คือแบบนี้ก็แซ่บ
เอาพี่น้องสุดท้ายคือเก่าครับฝากพี่ตอนน้องพ่อปากคมคอกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยและกินและก็น้องเนยด้วยนะครับขอบคุณเลยนะด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายแซ่บ